สวัสดีค่ะ Yailek ค่ะ
สวัสดีครับ ตาอ้วนครับ
ตะกร้าค่ะ หมวกค่ะ เสื้อกันฝนค่ะ ทายเอ่ย Yailek จะพาไปไหนคะ ใครทายถูก Yailek ให้เห็ดดอกหนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ ไปลุ้นต่อในคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้าป่าแรกมาค่ะ เจอแล้วค่ะ ดูนี่ค่ะ คุณย่าแล้วค่ะเนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่ปล่อยให้เฝ้าป่าไปค่ะ แต่เราจะออกเอาตรงนี้ค่ะ เอาหลานเธอค่ะ นี่ค่ะ รอยทากกัดหัวค่ะ ค่ะ แล้วมาต่อตรงนี้เลยค่ะ อีก3ดอกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้3ดอกค่ะ 1 2ค่ะ 3ดอกค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บกันเลย อวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ 3ดอกสวยๆเลยค่ะ ค่ะตาอ้วนมาเจอ5ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกเต็งคือมาร์คโฟโต้ ค่ะ ขากันค่ะ ตัดแค่พอประมาณค่ะ เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดที่บ้านค่ะ นี่แฝดค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไปต่อค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้น่าจะใช่เห็ดผึ้งทองนะคะ เนี่ย เดี๋ยว Yailek กลับเก็บไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โกลดริงค่ะ น่าจะใช่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ
เท่
นี่ค่ะ เห็ดผึ้งทองค่ะ เดี๋ยว Yailek ตัดเอาไปก่อนค่ะ น่าจะใช่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนคนไหนรู้เขียนมาบอก Yailek บ้างนะคะ 4ดอกค่ะ อ้วนมาเจอตรงนี้ดอกหนึ่งค่ะ ยังแข็งอยู่ค่ะ แต่ถ้ากิน เราก็เอาแค่นี้ค่ะเนี่ยเราเอาแค่นี้ ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ให้ทากกินต่อค่ะ ตรงนี้ดอกหนึ่งค่ะ มาแอบอยู่นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้โห ขายาวปื๊ดลืดเลยค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ สวยๆอยู่เลยค่ะ แต่ขาเธอยาวเพราะอยู่ใต้ขอนไม้ค่ะ นี่ค่ะตาอ้วนมาเจอตรงนี้ดอกค่ะ แต่ว่า Yailek ได้เยอะแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ แข็งๆอยู่ค่ะ แต่ไม่เอาอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายเล็กสวยเลือกได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูว่าเห็ดอะไร อ๋อ ตาอ้วนเจอมาโลนี่ค่ะ แต่ใกล้ๆกันนี่เป็นเห็ดผึ้งเลือดค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ตรงนั้นก็มีอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ แต่แก่แล้วค่ะ ยายเล็กไม่ได้มาดู นี่ค่ะตาอ้วนเจอค่ะ โอ้โห ตาอ้วนบอกสไตพินค่ะ ขาเธอใหญ่เหมือนสไตพินเลยค่ะ
Das ist ein Steinpilz.
อวบๆเลยค่ะ ดอกนี้นางเอกของวันนี้เลยค่ะ
Das ist kein Steinpilz.
ไหน
Wieso heißt denn Steinpilz?
นี่ค่ะ ดอกนี้เอาค่ะ ยังแข็งอยู่ค่ะ ขาไม่ค่อยดีค่ะ แต่เอาได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลย แข็งปึ๊กเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นมาโลนี่ค่ะ ใช่ค่ะ มาโลนี่ มาโลนี่ชอบขึ้นกับตอไม้ที่เขาตัดอะค่ะ นี่ เห็ดผึ้งแม่มดบานแก่เต็มป่าเลยค่ะ มาไม่ทันค่ะ นี่ค่ะ นู่นก็ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มป่าเลยค่ะ น่าเสียดาย ก็ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจับดูซิว่า เป็นยังไง ปล่อยให้เป็นเชื้อปีต่อไปเถอะค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกดอกนึง เต็มป่าเลยค่ะ เสียดายค่ะ นี่ค่ะ แต่ดอกนี้สงสัยเอาได้ค่ะ นี่ค่ะ ยังแข็งปึ๊กเลยค่ะ เอาค่ะ ดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ เบลอเลยค่ะ ยืนสุดแขนเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีก 2-3 ดอกค่ะ
Ich glaube, ich habe etwas gesehen.
นี่ค่ะ ดอกนี้มาขึ้นบนตอไม้ค่ะ นี่ค่ะ ตาอ้วนเจอ ผึ้งเลือดค่ะ ผึ้งแม่มดอะค่ะ อวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะตาอ้วนเจอ หัวคล้ายๆผึ้งเลือดค่ะ แต่ยายเล็กว่ามาโลนี่เดี๋ยวมาดูก่อน มาโลนี่ค่ะ แน่นๆเลยค่ะ เห็ดมาโรนี่หรือว่าเห็ดเก่ารักค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แน่นๆเลยค่ะ ค่ะ ภาษาสวิตจะเรียกว่ามาโรนี่หรือลิงค่ะ หรือว่าภาษาเราก็ เห็ด ผึ้งเก่ารักค่ะ เจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ค่ะ ขาลายหัวสีน้ำตาลค่ะ ตัดเลยค่ะ เห็ดนี่ขาจะแข็งค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ขาลายหัวสีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งพิษสวิตค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขาจะออกแดงๆค่ะ ตรงรังผึ้งจะออกเหลืองนวลๆค่ะ แล้วหัวก็จะเป็น สีนี้แล้วแต่ป่าค่ะ หัวสี เทาๆจางๆค่ะ พิษนะคะ อย่าเก็บนะคะ มาเจอผึ้งเลือดสวยๆดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ ยายเล็กมือเดียวต้องตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมาเจอสวยประหารค่ะนี่ค่ะ เห็ดมาริโออะค่ะ นี่ค่ะ พิษค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเก็บก็ดูนะคะ ถ้าเกิดว่า ฝนตกอะจุดขาวๆมันจะลบไป ต้องสังเกตให้ดีนะคะ อันนี้พิษร้ายแรงค่ะ ค่ะ อันนี้ดอกตูมค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แถบหนึ่งน่ะ ฝนตกใส่แล้วก็ไอ้จุดขาวๆลบไป พิษแรงค่ะ พิษร้ายแรงครับ ตัวนี้ค่ะ ภาษาสวิตจะเรียกว่า Vogelpilz ค่ะ เห็ดมาริโอเรานี่แหละค่ะ Hexe ดอกนึงค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดอกนี้อวบๆเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ Rotfußröhrling ค่ะกำลัง นี่ค่ะกำลังเล็กๆอยู่เลยค่ะ เห็ดนี่ยายเล็กจะตัดขาเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเก็บเอาไปฝากน้องหนูเมียฝรั่งปอนๆค่ะ ชอบกินมากเลยนี่เห็ดนี่ ค่ะ ถ้าอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อ่อนๆค่ะ เจอหัวเลื่อมๆดอกหนึ่งคล้ายๆสไตล์พินก็คล้ายๆค่ะ น่าจะไม่ใช่อะค่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ เด็ดถอนเธอขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นเห็ดดินค่ะ เจอเห็ดผึ้งเลือดดอกนึงค่ะ เพื่อนค่ะ ชมทางนะคะ นี่ทางเดินค่ะ นี่ทางเดินค่ะ และนี่ เธอมาขึ้นอยู่ทางเดินเลยค่ะ ดอกสวยๆค่ะเนี่ยค่ะ ตุ่มปุ๊กเลยค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่เก็บได้วันนี้ค่ะ ครึ่งค่อนตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ สนุกไหมคะ Yailekพาเก็บเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ ก็มี ผึ้งแม่มดเนาะ แล้วก็ได้ เห็ด หัวสีน้ำตาลขาลายมาค่ะ ดอกเล็กๆก็มีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้ ผึ้งขาแดงเล็กจิ๋วเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ที่ได้ค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ Yailekพาเก็บเห็ดค่ะ วันนี้ ก็ฝากไว้ ฝากคลิปเก็บเห็ด ผึ้งเลือดไว้ด้วยนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ Yailekกับตาอ้วนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ